ร้อนแรงเกินต้าน เมืองทองชนะรวด สาม นัดติด สวัสดีครับ Kirin Red Zone EP สิบเก้า ครับ พูดคุยหลังจากกิเลนผยอง comeback กลับมาชนะรวด สาม นัดติดในยุคของอุทัยบุญเหมาะกุนซือรักษาการที่ทำงานร่วมกับโค้ชเจษฎาจิตสวัสดิ์และทีมงาน ที่ชนะมาทั้งนครปฐม ชนะประจวบ และชนะขอนแก่น จนตอนนี้มี สิบ แต้ม ขยับขึ้นมาอยู่อันดับ หก ของตารางครับ เริ่มต้นที่ระบบการเล่นครับ ตอนนี้เมืองทองกลับมาตั้งต้นที่ สี่ สาม สาม แบบง่ายๆ ระบบไม่ซับซ้อนครับ แต่ก็เป็นธรรมชาติของ Football เกมรุก โดยที่ปีกทั้งสองฝั่ง แบ็คทั้งสองฝั่ง ขึ้นลงสลับตำแหน่งกันได้ตามจังหวะ ส่วนตรงกลางมีกลางรับหนึ่งคน และกลางรุกสองคน โดยที่จะมีคนหนึ่งลงมาลิงก์บอลเชื่อมเกมต่ำมากกว่าอีกคนหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นวีรเทพป้อมพันธ์ครับ พอเล่นเกมรุกในสนาม นักเตะก็จะขยับตำแหน่งชิงความได้เปรียบในแต่ละพื้นที่ แต่ก็จะรักษาความสมดุลของระบบการเล่นตามความเข้าใจของนักเตะไปด้วย อย่างเช่นหากปีกซ้ายถ่างออกมาชิดเส้น แบ็กซ้ายก็จะอยู่ด้านหลังหรือด้านในมากกว่าออกมาชิดเส้นทับกัน แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าปีกขยับเข้าไปด้านใน แบ็กก็จะดันออกไปติดเส้นแทน เหมือนกับเกมทางฝั่งขวาในภาพนี้ครับ แดนกลางก็เช่นกัน วีรเทพที่สตาร์ทในตำแหน่งกองกลางตัวบนในสองนัดแรกของโค้ชอุทัย ก็สามารถถอนตัวลงมารับบอลต่ำบ่อยๆ ตามธรรมชาติของนักเตะ ซึ่งพอถอนต่ำลงมา ฟูลแบ็กก็สลับเติมสูงขึ้นไปแทนในพื้นที่ด้านบนครับ มาที่เกมรับ เมืองทองยังเน้นไล่บอลในแดนคู่แข่งเป็นระบบ สี่ สี่ สอง โดยที่จะเอากองกลางตัวรุกหรือกองหน้าตัวต่ำเนี่ยขึ้นไปช่วยกองหน้าตัวเป้าไล่บอลในลายแรก และถอยปีกลงมายืนในลายกองกลาง เพื่อเน้นแพ็คพื้นที่ตรงกลางไม่ให้คู่แข่งมาเล่นหน้าลายกองหลังของเราได้ แต่พอถอยต่ำมาถึงในแดนตัวเอง ก็จะถอยมาเป็น สี่ ห้า หนึ่ง ครับ โดยที่กลางสามคนและแบ็คโฟร์สี่คน ยืนชิดแน่นแพ็คตรงกลางเหมือนเดิม ส่วนปีกสองข้างก็มีหน้าที่ช่วยเกมรับริมเส้น โดยเฉพาะเมื่อผู้แข่งใช้พวกผู้เล่นตำแหน่งฟูลแบ็กดันขึ้นมาเล่นเกมรุกด้วยนะครับ อย่างในเกมล่าสุดกับขอนแก่น ที่เมืองทองเน้นตัวรุกก่อนโดยส่งปรเมศลงเป็นกองกลางรุกหรือหน้าต่ำ แต่พอครึ่งหลังจะถอยไปเน้นรับเต็มตัว โค้ชอุทัยก็สลับเอาปรเมศไปยืนเป็นปีกซ้าย และสลับพิชาเข้าไปอยู่ตรงกลางแทนครับ เพื่อเน้นเกมรับกองกลางสามตัวให้พิชามาเล่นเกมรับร่วมกับวีรเทพ แล้วก็การอารินที่เปลี่ยนลงมา ระบบการยืนตำแหน่งไปแล้วนะครับ ส่วนวิธีการเล่น เมืองทองก็ยังเน้นครองบอล เน้นเล่นบอลเกมรุกตามเดิม แต่ก็ไม่ได้หนักหนาเท่าในยุคของมาริโอ โดยเกมในบ้านกับนครปฐม พวกเขามารับต่ำ แล้วก็ขึ้นนำไปก่อนด้วย เมืองทองเลยต้องครองบอลเพื่อเล่นเกมบุกมากหน่อย แต่ในสองเกมหลังที่ไปเยือนคู่แข่ง พวกเขาเล่นในบ้านก็เลยพยายามตั้งเกมรุกสู้เรามากขึ้น ทำให้เมืองทองสลับไปรับในหลายช่วงเวลาและมีโอกาสได้เล่นเกมโต้กลับหรือบอลไดเรกเร็วมากขึ้นอย่างเกมประจวบพวกเขาก็มายืนรับลายสูงใส่เมืองทองทั้งเกมเลยเมืองทองก็เลยมีโอกาสเล่นบอลยาวไปที่พื้นที่หลังลายอย่างประตูของชัยพลที่ได้ก็เป็นวีระเทพที่ถอยต่ำลงมารับบอลในแดนตัวเองครับเป็นจุดที่ประจวบไม่ได้ตามเพจถึงตัววีระเทพวิลเลียมพอปที่เป็นปีกซ้ายก็ถอนตัวลงต่ำมาเป็นตัวเลือกรับบอลแล้วก็เป็นชัยพลแบ็กซ้ายที่วิ่งสวนไปที่ว่างหลังลายทำให้ได้หลุดเดี่ยวไปยิงสวยๆเลยครับลูกนี้หรืออย่างประตูในเกมขอนแก่นก็ตอกย้ำถึงการเล่นฟุตบอลบนอิสระที่ใช้ความเข้าใจเกมร่วมกันในภาพจะเห็นว่าฟูลแบ็กสองข้างในวงกลมสี่เหลี่ยมดันสูงถึงเขตโทษคู่แข่งเลยโดยที่กลางตัวรุกทั้งพิชาและธีรพลย้อนเย้ยในเกมนั้นก็ถอยต่ำลงมา cover พื้นที่ด้านหลังแทนให้เพราะกลางรับในเกมนี้อย่างวีระเทพก็ดันสูงอยู่ในภาพครับแล้วก็เขาเป็นคนจ่ายให้ชยพลหลุดไปทางซ้ายแล้วเปิดเข้ากลางก่อนจะติดกองหลังสกัดมาและเป็นปรเมศที่เก็บตกยิงเข้าไปได้มันชัดเจนเลยว่าเมืองทองใช้จินตนาการมากขึ้นอิสระการเล่นมากขึ้นแต่ก็ยังมีพื้นฐานบอลเกมรุกบอลเท้าสู่เท้าที่ดีอยู่ทำให้ทำผลงานได้ดีจนชนะสามนัดรวดแม้จะยังไม่ได้เจอคู่แข่งที่แข่งระดับหัวตารางเหมือนในช่วงแรกที่แพ้ไปแต่ก็ถือว่าเป็นการสร้างโมเมนตัมและความมั่นใจที่ดีของทีมที่กลับมาชนะได้ซึ่งความอิสระตรงนี้ก็มาจากการที่โค้ชอุทัยเลือกนักเตะจากตำแหน่งที่ถนัดที่สุดของแต่ละคนซึ่งบางคนก็ไม่ได้มีตำแหน่งเดียวและโค้ชอุทัยก็ไม่ได้ยึดติดระบบถ้าปรเมศลงพร้อมเชฟวิชเหมือนนัดขอนแก่นก็ปรับเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยที่ปรเมศเป็นกลางรุกเต็มตัวได้แต่หากกองหน้าลงคนเดียวก็ขยับไปยืน สี่ สาม สาม ได้โดยที่มีมิดฟิลด์ตัวรุกสองตัวจากผลงานตรงนี้ถือว่าผลการแข่งขันอยู่ในระดับที่น่าพอใจมากครับทำให้ทีมงานโค้ชอุทัยก็จะมีโอกาสได้ทำทีมต่อไปก่อนตามข่าวที่ออกมาตั้งแต่แรกว่ามีโอกาสทำยาวๆหากผลงานยังอยู่ในมาตรฐานโอเคว่าเดี๋ยวพอไปเจอคู่แข่งที่ระดับสูงขึ้นเกมที่เป็นบิ๊กแมตช์มากขึ้นการเจอคู่แข่งระดับเดียวกันจะทำให้เรื่องระบบการเล่นต้องชัดเจนมากขึ้นกว่านี้เดี๋ยวเราก็ต้องไปว่ากันที่ผลงานตอนนั้นครับบางทีทีมงานชุดนี้อาจจะได้ทำถึงจบเลกแรกหรือบางทีอาจจะจบฤดูกาลเลยก็ได้เพราะการจะหาโค้ชใหม่ที่เหมาะสมจริงๆก็ต้องพูดย้ำว่าไม่ง่ายที่จะทำในช่วงกลางฤดูกาลครับแล้วทุกท่านล่ะครับมีความเห็นว่าอย่างไรกับการทำทีมของโค้ชอุทัยบุญเหมาะตอนนี้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับและหากฟังแล้วชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Kirin Red Zone ด้วยนะครับขอบคุณครับ